สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ก็ช่วงนี้เห็นหน้าบ่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่า พอดีช่วงนี้พอมีเวลาเป็นของตัวเองบ้างก็เลยอยากจะมาอัด Socialcam ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ จะมาสาธิต วิธีทาครีมแบบจิ๊บนะคะ เพราะว่าหลายคนถามจิ๊บมาว่าจิ๊บใช้ครีมอะไรบ้างตัวไหนบ้าง ถึงได้ขาวใสแบบนี้นะคะ ก็นี่เดี๋ยวให้มาดูกันใกล้ๆก่อนนะคะ ว่าผิวเป็นยังไงเนาะ คือครีมของจิ๊บเนี่ยผิวจะค่อนข้าง ใสแล้วก็ขาวด้วยดูเห็นไหมคะว่ามีเลือดฝาดนะ อันนี้ไม่ใช่ครีมกัดหน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะว่าหลักๆแล้วจิ๊บใช้ตัวอะไรบ้างนะคะ ก็ขั้นตอนแรกเลยนี่ค่ะโทนเนอร์เนี่ยก็ หยิบสำลี1แผ่นนะคะ แล้วก็ ใส่สักประมาณ นับไป5หยดก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ โทนเนอร์จะเป็นสีนี้นะคะ ออกเหลืองๆนิดนึง ไม่มีแอลกอฮอล์ปรับสูตรใหม่ค่ะ นี่ก็เช็ดย้อนขนค่ะ
SD card อยู่ไหนแต่พวกเราไม่ได้แตะต้องกล้องเลยนะครับ
โทนเนอร์อันนี้มีประสิทธิภาพในการ ทำให้รูขุมขนเล็ก แล้วก็ฆ่าเชื้อหัวสิวด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เช็ดไปให้หมดเลย ก็ เช็ดไปอย่างนี้นะดูได้ค่ะว่า จิ๊บไม่ได้ทารองพื้นหรืออะไรไว้นะคะ เพราะว่าโทนเนอร์ไม่มีอะไรติดออกมา ผิวธรรมชาติค่ะ อุ้ย เป็นซานตาคลอสเลยดูสิ แล้วก็ตัวที่2 แต่ตัวที่2เนี้ยหลักๆที่ใช้ในเนี้ยก็คือจะไม่มีขายในแบรนด์ แต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่ เพราะจิ๊บเป็นคนผิวแห้งมากๆ คือจะต้องเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับหน้า ก็คือจะต้องใช้ตัวเนี้ยค่ะ มันจะเป็นแบบว่า เป็นน้ำๆอะค่ะ แต่ว่ามันเป็นตัวเพิ่มความชุ่มชื้นเหมือน essence แบบอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คือฉีดลงไป
จะบ่นอะไรนักหนา
คือฉีดลงไปในหน้าค่ะ
ผมเนี่ยมีความสำคัญกับครอบครัวขนาดไหน
แล้วก็ตบ
คนหนึ่งนะที่บ้านผม
อันนี้ก็คิดว่าจะนำขายในแบรนด์นะคะ ในอนาคต แต่ตอนนี้ยังไม่ทำ เพราะว่าตอนนี้มันมีเป็น10ตัวแล้วค่ะ แล้วก็เยอะเกินไป มันก็จะทำให้ ลูกค้าเลือกใช้ไม่ถูกนะคะ แต่คืออันนี้ตัวเนี้ยที่ฉีดลงไปเมื่อกี้มันเลิศมาก ในอนาคตเนี่ย จะทำขายแน่นอน รอติดตามชมนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นครีมใต้ตา เพราะว่าช่วงนี้นอนตีสามตีสี่ทุกวันเลย ก็บีบมาประมาณนี้พอนะคะ ครีมใต้ตาเนี่ยให้ใช้นิ้วนางนะคะ เพราะว่านิ้วนางเนี่ยเป็นนิ้วที่น้ำหนักมือน้อยที่สุดนะคะ ก็ทาลงไปตรงนี้ ยังใส่คอนแทคเลนส์อยู่นะคะ ขอโทษทีถอดไม่ได้เพราะว่าสายตาสั้นมาก เนี่ยค่ะ ก็ใช้ครีมนะคะ ลูบบนเนี้ยให้เบามือที่สุดเลยนะคะ
นายนี่
ค่ะ รูปแค่นี้พอเพราะว่า
แล้วมาถึงขนาดนี้แล้วเราก็แค่แจ้งตำรวจ
เดี๋ยวเกินเวลา แล้วตัวหลักๆเลยนะคะ ที่ใช้ก็คือนี่ค่ะ
เรื่อง
พาเซนต้านะคะ ตัวนี้แหละทำให้หน้าจิ๊บเหมือนมีน้ำหล่อเลี้ยงในผิวแบบนี้นะคะ เด้งๆดึงๆ แล้วก็ดูใสวาวๆเงาๆนะคะ อย่างที่คนชอบถามจิ๊บว่าทำไมหน้าเหมือนมี น้ำอยู่ในผิวนะคะ เป็นเพราะว่าตัวนี้เลยค่ะ นี่
ฉันไม่จ้าง
แล้วก็บีบออกมาอย่างนี้
นายอยากจะทิ้งฉันก็แสดงว่านายจะทำงานไม่สำเร็จ
เห็นไหมว่าครีมออกมาแล้ว ค่ะ แล้วก็ป้ายมานะคะ นี่เลย นะครีมสีขาว
ก็มันก็เป็นหน้าที่
พลาเซนต้าของเราเนี่ย เป็นสารสกัดจากรกพืชนะคะ เหมือนรากพืชนะคะ ไม่ได้ใช้แบบ
ที่เรื่องของ
สเต็มเซลล์ที่เป็นสัตว์ 100% เพราะว่าอันนั้นมันจะทำให้คนแพ้ได้ง่ายนะคะ ก็ลงหน้าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็
ดูแล
ตัวสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เพราะตัวนี้ top ที่สุดนะคะ
จริงๆนะ
นี่ค่ะ night cream เพราะตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มแล้วนะคะ ก็คือ
ผมไม่เห็น
night cream
แต่ลูกน้องผม
night cream จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะว่าใช้จริงเพราะว่าจะหมดแล้ว ก็คือ night cream ก็แต้มค่ะ
เป็นชาวต่างชาติเท่านั้น
ใต้คอด้วย
แล้วก็มาผู้ชาย
เห็นไหมดูคอสิโดนเล็บตัวเองข่วน
เดี๋ยวช่วยขอรูปพรรณสันฐานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บภาพไปด้วยนะครับ ไม่มีปัญหา ยังไงฝากดูแลเรื่องนี้หน่อยนะ
นี่ค่ะ
ไม่ต้องห่วงครับ ยังไงผมจะช่วยจัดการจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด เชื่อมือกันอยู่แล้ว
ก็คือนี่แหละค่ะหลักๆที่ใช้ใน1วันนะคะ ก็คือแบบนี้รับรองว่า1อาทิตย์หน้าใสแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ night cream พลาเซนต้านะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้สำคัญที่สุดเลยคือโทนเนอร์นะคะ เพราะว่าโทนเนอร์เนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการปิดรูขุมขนของเราเวลาที่เราล้างหน้าเสร็จนะคะ ก็ต้องใช้เพราะว่าถ้าเราไม่ปิดเนี่ยในอนาคตเราจะเป็นสิวอุดตันได้นะคะ แล้วก็
พวกมันมาก่อน
ใต้ตา ใต้ตานี่ก็สำหรับความพอใจของแต่ละคนนะคะ
สนิทสนมกับตำรวจ
ว่าพอใจจะใช้หรือเปล่าแต่จิ๊บเนี่ยเป็นคนที่ถุงใต้ตาค่อนข้างจะเยอะมาก ถ้าเมื่อก่อนใครรู้จักจิ๊บนะจะรู้ว่าถุงใต้ตาลงมาถึงนี่เลย แล้วก็ช่วงนี้จิ๊บทำงานเยอะนอนดึกมากค่ะ ก็มีอันนี้แหละค่ะที่ช่วยให้ตาไม่คล้ำนะคะ แล้วก็ นี่แหละค่ะทั้งหมดที่ใช้อยู่ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็รับรองว่าผิวจะใสแบบนี้แน่นอน
เอารูปมาพิสูจน์ให้ได้
วันนี้ยังไงทุกคนฝันดีนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย